อีสานแซบก็ยังคงติดตามในส่วนของการประชุมครม.นะคะคุณผู้ชมล่าสุดครม.อนุมัติ3โครงการโดยใช้เงินพรก.เงินกู้นะคะเพิ่มอีก 2,000 ล้านบาทเรามาดูนะคะว่ามีโครงการอะไรบ้างและใครได้รับสิทธิ์บ้างและเงินในโครงการต่างๆรวมถึงการประกันรายได้ในส่วนของข้าวจะได้รับอนุมัติจาก3โครงการนี้มีการจ่ายเงินหรือเปล่าวันนี้เรามาติดตามการอนุมัติ3โครงการจากการประชุมครม.เมื่อวันที่8กันยายนที่ผ่านมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมช่องอีสานแซ่บอีกเช่นเคยนะคะถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บค่ะ อีสานแซ่บก็ยังคงติดตามความคืบหน้าในส่วนของการประชุมครม.นะคะซึ่งทางครม.อนุมัติเพิ่มเติมอีก3โครงการโดยใช้เงินจากพรก.เงินกู้วงเงินรวม
การเศรษฐกิจ ก็ จะ
2,000 ล้านบาทค่ะเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็ใน ปัจจุบันในการ ที่ประชุม ในสบสก็จะเป็นในเรื่องของหลักการ รายละเอียดเพิ่มเติมนั้นเนี่ย ก็จะมีที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกระทรวงการคลังเองก็ดี
เปิดเผยว่าที่ประชุมครม. นะคะเห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้
กระทรวงแรงงานเองก็ดีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ดี
ตามที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.
ทั้งหมดมาตรการเนี่ยก็จะนำเสนอทางด้านคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
นะคะ เสนอโดยมีมติเห็นชอบโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
นะครับบางส่วนก็เห็นชอบไปแล้ว นะครับอย่างเช่นในเรื่องของกระทรวงแรงงานที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานโดยเฉพาะเด็กจบใหม่
ในก้อน 4 แสนล้านบาทเพิ่มอีก 3 โครงการด้วยวงเงินกว่า
นะครับ 260,000 กว่าตำแหน่ง
2,000ล้านบาทค่ะ
นะครับในการที่รัฐจะช่วย
ซึ่ง 3 โครงการนี้มีอะไรบ้างและกลุ่มไหนได้รับสิทธิ์บ้างเรามาดูนะคะ
ในการที่จะ ให้ เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของเงินเดือน
โครงการที่ 1 ก็คือโครงการปรับปรุงโครงสร้างการผลิตการรวบรวมและก็การแปรรูปของสถาบันเกษตรกรรองรับผลผลิตทางการเกษตรของกรมส่งเสริมสหกรณ์การเกษตร
นะครับที่จะให้เด็กจบใหม่มาไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรี ระดับปวสหรือว่าปวช ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยว ก็คงจะต้องมีการ พิจารณาเพิ่มเติม
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
นะครับในรายละเอียด หลังจากที่ต้องลงพื้นที่
ลักษณะของโครงการก็คือเป็นการสนับสนุนเครื่องจักรทางการเกษตรให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกนะคะคุณผู้ชม
รับฟังความคิดเห็น ของพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการด้วย ในจังหวัดแต่ละจังหวัด นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถไถที่เป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะเป็นเครื่องจักรนะคะ
ส่วนสุดท้ายก็เป็นที่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรการ เศรษฐกิจที่จะเพิ่มเติม
รวมถึงการพัฒนาศักยภาพการรวบรวมแล้วก็การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรด้วยโดยการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อต่อยอดการดำเนินธุรกิจ
นะครับอันนั้นก็จะ นำ รายละเอียดมาให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ณวันนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อสรุป นะครับคงต้องให้มีการ ประชุมเพิ่มเติมในส่วนของกระทรวงการคลังที่จะนำเสนอสบสอีกครั้งหนึ่ง
จากเดิมที่ดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่ายังขาดเครื่องมือเพื่อให้เต็มศักยภาพ
ประเด็นต่อมาก็คือ
โดยสถาบันเกษตรกรจะได้รับเงินสนับสนุนทั้งสิ้น
เรื่องของ การรับทราบ นะครับผลการพิจารณา
2,000 กว่าล้านบาทค่ะคุณผู้ชมสำหรับโครงการที่ 2ที่ได้รับการอนุมัติจากทางการประชุมครม.ในวันนี้ก็คือ
ของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้ เงินกู้ ที่มี เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
โครงการคิดถึงเชียงใหม่
นะครับ
ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะที่นำเสนอโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ
เป็นประธาน ซึ่ง ในเรื่อง การพิจารณา นะครับเงินกู้
โดยเป็นโครงการพัฒนาแหล่งผลิตตั้งแต่การส่งเสริมการปลูก
ก็ได้รับทราบนะครับ โครงการที่ได้รับการอนุมัติเพิ่มเติมนะครับ
การจัดการผลิต การยกระดับการผลผลิตเข้าระบบมาตรฐานความปลอดภัย
โครงการแรก เป็น โครงการปรับโครงสร้าง การผลิต
รวมไปถึงการพัฒนาอาหารล้านนาที่จะมีการฝึกอบรม
การรวบรวมและการแปรรูป ของสถาบันเกษตรกร
สร้างเสริมทักษะในการสร้างอาหารแปรรูปล้านนายกระดับธุรกิจอาหารล้านนานะคะ
เพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตรของกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โครงการนี้เนี่ย
และเชื่อมโยงธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงอาหารสร้างสรรค์รูปแบบใหม่บน
มีความ ตั้งใจที่จะพัฒนา การผลิต โดยการสนับสนุนเครื่องจักรการเกษตรให้กับสถาบันเกษตรกร
ฐานวัฒนธรรมล้านนาที่จะมีการประชาสัมพันธ์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
มีการนำ
รวมถึงการจัดเทศกาลกิจกรรมต่างๆด้วย
ไปใช้ให้บริการกับ เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของ
โดยใช้งบประมาณในโครงการที่2นี้อยู่ที่
เกษตรกร กิจกรรมที่ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่จะ
48.6 ล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชม
พัฒนาศักยภาพในการรวบรวมและแปรรูป
และครม. อนุมัติโครงการที่ 3 ก็คือโครงการพัฒนาการผลิต
ผลผลิตทางการเกษตร ในการ
แล้วก็การใช้โปรตีนจากแมลงนะคะ
สนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานให้กับ สถาบันเกษตรกรเพื่อต่อยอดการดำเนินธุรกิจ
เพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์
จากเดิมที่ดำเนินการอยู่แล้ว
ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
นะครับแต่ยังขาดเครื่องมือ
ที่นำเสนอโดยทางการกระทรวงการ
ที่จะให้ดำเนินการให้เต็มศักยภาพสำหรับบริการเกษตรกร
อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและก็นวัตกรรมค่ะ
และสนับสนุนปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานให้กับ
โดยจะเป็นการพัฒนาศักยภาพของบัณฑิต
สถาบันเกษตรกรเพื่อส่งเสริมแล้วก็ผลักดัน
เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้การสร้างอาชีพจากแมลงโปรตีนนะคะ
ให้เกิดการดำเนินธุรกิจ รวบรวมแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกร
แล้วก็ฝึกอบรมเกษตรกร 300รายในการใช้แมลงโปรตีนเป็นวัตถุดิบอาหาร
นะครับ โครงการนี้ก็จะได้รับเงินสนับสนุน
ใช้ในงบประมาณ
ให้สถาบันเกษตรกรรวมทั้งสิ้น
15.2 ล้านบาทค่ะ นี่ก็คือโครงการที่ได้รับการอนุมัติในส่วนของพรก.เงินกู้เพิ่มอีก 2,000 ล้านบาทนะคะ
2,000 กับอีก 3 ล้านบาท นะครับ อีกโครงการหนึ่งที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับ
และมี 3 โครงการนี้
ก็คือโครงการ
สำหรับคุณผู้ชมที่เราร่วมรับชมก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะคะ
Gastronomy Tourism ล้านนา Gastronomy ภาษาไทยจะใช้ว่าคิดถึงเชียงใหม่
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับซึ่งนำเสนอ โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่ง โครงการ